กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น The Floor is Lava หรือว่า พื้นเป็นลาวากันนะครับทุกคนโอเคโอ้อะไรอะเสียใจ อันนี้เป็น obby นะครับ แต่อันนี้ผมเล่น obby ไม่ค่อยเป็นนะเพราะว่าไม่เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่า
จริงๆฉันเนี่ย
พ่อสอนว่าอย่าเล่น obby เก่ง <laughs> ไม่งั้น เดี๋ยวไม่งั้น เราจะด่าไม่ได้ เราจะเป็นคนใจดีตลอด จะเป็นคนแกล้ง
ไม่ได้เลอะเทอะนะจ๊ะ ฉันพูดจากใจจริง
แกล้ง <laughs> อุ๊ย เอ๊ะ เอ๊ะ ดีดหนูลงมาทำไม ดีดลงไปไอ้ อุ๊ยกลับมาจุดปกและปกเนี่ย แล้วต้องไปซื้อใหม่ ทุกคนเราจะมาเล่น obby นี่เราจะมา เอาแบบตอนที่มันแบบ ง่ายๆแค่เป็น obby หนึ่ง มีสไตล์ว่ายน้ำอย่างที่รู้ไหมว่ามีปลาหมึกยาง โอ้ แกเซ่ เอาไปสิกะ เพื่อว่า ที่มีดีด ให้ก็ ไม่ใช่เอาเลย เคลียร์มาแล้วนะทุกคน ไปกินตายมานะทุกคน นี่จากบ้านนั้น ใครจะไปถึงด่านนั้นกันวะน่า อ๋อ รอดาวา เฮ้ย ใครกินข้าว กินเลย มากินข้าวกันนะครับทุกคน อุ้ย บังกู อุ้ย บังกูอีกอะ โอ้ยบังกูเว้ย นี่นะครับทุกคน มาเนอะทุกคนจะไม่ก็เป็นแบบ อร่อยมันจะออกช่องกูหาพ่อแม่สิ โอ้เย็ด ฉันนี่ อันนี้ผมเล่นเป็นมาก ก็คือมันจะมีเพชร โอเคทุกคนเราอยู่ดาวบนดาดฟ้านะครับทุกคน จะออกนอกคอมอีเบคอน โอ้ทำไมออกไม่ได้จะออก อีเด็กเป็ด โอ้ย เฮ้ย นั่นคือ โอเคทุกคนแบบ ตอน4 นาทีนะทุกคน มึงแน่ใจเหรอได้ดูอีกแล้วคือตอนนี้แหละเวลาจบคลิปเพราะว่าอันนี้แบบ ประหยัดไงประหยัดเวลาประหยัดแบตเตอรี่ด้วยโอเค bye bye ทุก